Op four has located a bomb.
ชั้นบนที่มึงหมายถึงนี่ คือตรงไหนวะ
Hostile action.
ในซ้ายยืนยืนยืนเป็นตัวล่อเฉยยืนเป็นตัวล่อเฉย
ในในไซต์อะนะ โอ้โห เออโอเคได้ได้ นี่ไงมากันแล้วมากันแล้ว
โดน อ้าวโดนพัง สวย
มาแล้วมาแล้วช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเป็นหมื่นตัวเป็นหมื่นตัวเลย
โอ้ไอ้เหี้ยมันเล่นเฉยแล้ววิ่งเข้ายิงกูไอ้สัสเออไอ้สัส ไม่เล่นเออเกินแต่กู ตาย
Op four, last operator standing.
เดี๋ยวตัวนึงปีกแดงไอ้อม
Friendlies victorious.
เหี้ยแม่ง กูวิ่งออกไปอะที่มึงบอกช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูวิ่งออกไปกูโดนลุมยิงสี่ตัวไอ้สัส
เออกูรู้เลยเฮีย มึงต้องดูมุมกูแม่งโคตรน่ากลัวไอ้เฮีย
ไม่งกูเห็นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่แต่กูได้ยินเสียงแตกแตกแตกไม้เหี้ยวิ่งมาช่วยเหี้ยโอมไอ้เหี้ย
มุมกูไม่กลัว
กูเจอกองทัพคนหัวดำไอ้สัตว์แม่ง
ไอ้เฮียมุมกูโคตรน่ากลัวเลยไอ้เฮียพ่อมึงไงไอ้สัตว์